안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับ พาทุกคนไปปารีสกันดีกว่า เพราะว่าในวันนี้ แอล วี นะครับ Louis Vuitton Paris Fashion Week ลิซ่าสาวไทยความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศเนี่ยได้เข้าร่วมงานครั้งนี้ และแน่นอนว่าระดับลิซ่าไม่ธรรมดานะครับ เปิดตัวมาอย่างปังเลย ชุดที่ใส่เข้างานแตกต่างไปจากทุกครั้งที่เคยมีมา ไม่ว่าจะเป็นรอบ หนึ่ง รอบ สอง หรือว่ารอบ สาม เองก็ตาม รอบที่ สี่ นี้ลิซ่าของเรานะครับใส่เป็นคอลเลกชันใหม่ ล่าสุดเลยของทางหลุยส์วิตตองที่กำลังเดินแบบสับๆกันอยู่ลิซ่ายกความเป็นไหมพรม สีสัน colorful มาในงานครั้งนี้ ทรงผมจึ้งๆ ดัดลอนให้มันยิ่งใหญ่อลังการ แต่งหน้าแบบละมุนละมุน ลุคนี้ของลิซ่าเนี่ยหลายๆคนบอกว่าคือบาร์บี้ที่มีชีวิต สามารถที่จะเดินนะครับ สามารถที่จะหายใจเหมือนมนุษย์ได้ลิซ่าเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้ของจริง แต่ว่ามีชีวิตและก็เข้าร่วมงานหลุยส์วิตตอง Paris Fashion Week ในครั้งนี้ เข้ามาปุ๊บเนี่ยโอ้โห ทุกคนตะโกนเรียกชื่อลิซ่ากันดังสนั่นหน้างานมีแต่ลิซ่าเต็มไปหมดนะครับ สื่อยกกล้อง แฟนคลับยกกล้องทุกคนเนี่ยรัวชัตเตอร์มาที่ลิซ่ากัน และก็เดินเข้ามาในงานปุ๊บ ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่ลิซ่าทะเลแหวกให้ลิซ่าเดินเข้างานไป ซีนใหญ่อลังการมาก และในวันนี้เนี่ยก็ได้นั่งข้างกันกับเอมมาสโตนด้วยนะครับ ก็พูดคุยเมาส์กันไปเมาส์กันมา น่ารักเป็นธรรมชาติมากในงานลิซ่าไม่ปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ย drop เลยจริงๆ Energy มาเต็มเสมอ และก็มีรูปคู่กับ Felix Stray Kids กันด้วยนะครับสองคนจากไอดอล K-pop สู่ระดับ global แล้วในตอนนี้ ทั้งลิซ่าและก็ Felix Stray Kids สวยหล่อกันมากๆเลย Felix Stray Kids จะมาในแบบเรียบๆมินิมอลหรูเท่หล่อ cool นะครับ แบบสีขาวสีดำลิซ่าของเราก็จะเน้นสดใส colorful กันไป แต่พอยืนข้างกันแล้วเนี่ย สวยเป๊ะ หล่อเป๊ะกันมาก ใครที่เป็นแฟนคลับของลิซ่ากับ Felix Stray Kids นะครับ น่าจะชอบโมเมนต์นี้กัน ยังไงก็มารอรูปภาพแบบชัดๆ ที่เขาจะเสิร์ฟกันมาหลังจากนี้กันดีกว่าตอนนี้เนี่ย รูปแล้วก็คลิปในงานทยอยถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆเลยนะครับลิซ่าของเราสวยเป๊ะสวยปังสมศักดิ์ศรี House Ambassador ลูกสาวสุดเลิศของหลุยส์วิตตองมากๆ ใครที่แบบได้เห็นลุคของลิซ่าในงานปีนี้แล้ว ชอบกันไหม ให้คะแนนเท่าไหร่ คอมเมนต์กันมาเต็ม สิบ ให้เต็ม สิบ เลยไหม หรือว่าอยากไงก็เม้นๆมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ